สวัสดีชาวมันทะลุพิกัดกับ
ยิงกับ อ้าว
Point Blank ทุกท่านนะฮะ และวันนี้ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วง ยิงไปบ่นไปกับเอออ๋อซอมบี้งงหมด กับการเล่นแบบไร้สาระนะฮะ โอ้ยเจอห้องแล้ว มาเลยพี่ จะเล่นเดี๋ยว จะเล่นวางบอมหรือจะเล่น deathmatch
อะไรก็ได้
deathmatch ดีกว่าเดี๋ยวเล่น deathmatch
เออ
นี่นี่ Battleship Battleship โอ้ผมนี่
อ้าว อะไรว่าบัตรทิป
ผมนี่ไปขึ้นเรือเลยฮะด่านด่านด่าน Battleship
อ๋อ
ไม่น่าโง่เลย
เฮ้ยเอาฝั่งนี้ดิเร็ว
ช่วยครับ เปลี่ยนฉายาก่อนคลิปที่แล้วเราทำคลิปรีวิว
เออเก็บไปก่อน
snipe ไปนะฮะเพราะฉะนั้นเปลี่ยนฉายาให้เรียบร้อยอ่า
อ่าของเหลือหกวันเอง
แย่จัง หมดก็ต้องเติมเออเออเฉิงเอ้ย
ขอตังค์หน่อย
อะไรนะ
ขอตังค์หน่อย
ให้กู้ให้กู้ ดอกเบี้ยถูก
โอ้
กู้นอกระบบ ดอกเบี้ยถูก
จะให้ดอกเบี้ยเป็นเค้กเป็นชีสเค้กนิวยอร์ก
ชีสเค้กนิวยอร์กบุฟเฟ่เปล่าบุฟเฟ่ถ้าบุฟเฟ่เอา
ใช่ใช่ เอ้ยไปบุฟเฟ่ต์แล้วล่ะเดี๋ยวไบก็บ่นอ้วนไม่ให้กูกินอีห่า
ก็กูกินคนเดียวไงมึงไม่ต้องแดก
อ้าวอีเหี้ยเพียงกูจะเพียง
โอ้โหจังหวะนี้โอ้โห double kill
โอ้โหตุ๊หู
ต่อหาต่อหา
มาไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงตามไปเหรอติดตามชีวิตทศกัณฐ์รีเทิร์น
ต่อหา ไม่ต้องห่วงชีวิตกูแป๊บเดียวชีวิตกูมันสั้นเดี๋ยวก็ตายแล้ว
<laughs>
โอ้ยชิตด่านนี้ไม่ค่อยจะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมของปืน เอ ยู จี สักเท่าไหร่นะ
หัก
ตรงที่ว่าแบบบางทีเวลาเราเล่นผมเป็นคนที่เล่น เอ ยู จี เปิดเลเซอร์ไงแล้วแบบว่าบางทีเวลาเราเล็งออกไปนอกด่านแม่งเลเซอร์หายมันเหมือนกับว่าเลเซอร์เราเล็งขึ้นฟ้าไปโดยบัดดลเลยนะ
ใช่ใช่แล้วมัน เลเซอร์หาย อ๋อชิตโอ้
ดิมี่สู้ๆดิมี่สู้ๆเย้ดิมี่แตกดิมี่แตกแตกมาตายแล้วกูแก้แค้นแล้วดิมี่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงกูแก้แค้นให้แล้ว
กัด
กูแก้แค้นให้แล้ว
ทำไมเขาไม่เห็นรอยกระสุนนะ
ก็เปิดสิจ๊ะ
เปิดแล้วอะทำไมไม่เห็นนะ
โหโอ้โห
มันต้องเปิดอะไรอีกปะ
โอ้โหเอ่อเอฟเฟกต์พื้นที่
หรอ
ใช่ถ้าเปิดเอฟเฟกต์พื้นที่อ่าตอนนี้ผมยิงมาพอสมควรนะฮะยังคงหายใจอยู่ฮะยังไม่ตายฉันยังคงอยู่
ต้องออกไปเปิดนอกห้องนี่นะ
ใช
ช่างมัน
่
โอ้ยยิงกูอย่ายิงกู อย่าอย่ายิงฉัน
กูลาให้แล้วกูลาให้แล้วดิมี่
ไอ้เหี้ย ส้นตีนว่ะ
กูลาให้แล้วกูลาให้แล้ว ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ตายซะตุ้ม อ้าว
เอาไว้บารมีกู
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โอ้ยหลังมา
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหแม่งมุดไปหลังบ้านแล้วได้ไงวะเนี่ย ไปท้ายครัวเฉยเลยโดนยิงไปสองนัด
โอ้ยเหี้ยอยู่บ้านเราตั้งสองตัว
ตายหมดยังอ่ะ
ตายหมดแล้ว
มันไปได้อย่างไร งั้นผมคุมโซนกลางกันดีกว่า
มันมาอยู่มันก็ยิงไม่ได้เพราะว่ากระพริบ
อ๋อมันขึ้นข้างบนมานี่หว่า ลืมไปเลยเนี่ยว่ามีข้างบน
จิมดูข้างบนเอง จิมดูข้างอ้าวมีคนอยู่
แค่ขี้มูกก่อนอืมอร่อยแค่เสร็จแล้วก็กิน
ได้
จ้าเอ๋
เลยลูกไปอยู่บ้านมันเลยลูก สู้ๆมั่ว
เดี๋ยวนะ
อ้าว
ศัตรูไม่ออกมาให้เรายิงบ้างเลยอ่ะ พี่พี่ทำไมพี่ไป
ฮะ
ยิงเขาอย่างนั้นนะพี่ ลาให้แล้วดิมี่ลาให้แล้วลาให้แล้ว
เอ้ยเหลืองสองเนี่ยอ้ายมันเกิดแล้วมันเกิดแล้ว
ดิมี่ดิมี่ไปทำมึงแล้วดิมี่ ว่าให้ระเบิดโอ้ยสี่หลาโอ้ยห้าหลาไอ้เหี้ยตายแป๊บ
อย่าสิใจคอไม่ดีเลย อ๋อ
เหี้ย อิตราสองตรองตองตี
นี่ระแวงบ้านเลย <laughs> ยิงให้แล้วฉันยิงให้แล้วไปไปไปเพื่อนไป
แตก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 
เพื่อนไปเพื่อนไปเลย
โอ้โดนลัดแหม ดิมี่ตายแน่ดิมี่ตายแน่
โอ้ยอย่านะ
ดิมี่ตายแน่ตายแน่อีหวังอีหวังตายแน่อุ้ยระเบิด
โอ้ยอย่านะ โอ้ยกระสุนหมดโอ้ยเต็มเลยโอ้ยระเบิด
โอ้ย ขอให้คุณโชคดี
หลบระเบิดก็เจออ้วนสามตัวยืนจ้องหน้าอยู่อ่ะ
โอ้เลือดเหลือสิบสองแล้วเว้ย
บุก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 
เออ
โอ้ยระเบิด
ใจคอมันจะแอบอยู่ในบ้านใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยบุกโอ้ย
นี่
บุกไปเลยเย้ตะไลไม้แล้วฮะ
โอ้ สกอร์ต่างกันโอ้โห
โอ้ย โอ้ยระเบิด
อยากจะออกไปช่วยฝั่งนู้นเหลือเกินแหมดันมาถึงบ้านขนาดนี้ ไม่เข้าใจนะบางทีด่านทำมาแต่ไม่ให้เดินขึ้นไปอ่ะนึกออกไหม
เออเพื่อ
แล้วทำมาทำไมวะก็เออให้ผู้เล่นเดินขึ้นไปเถอะ มันคงไม่ไปทำบั๊กหรอก เดินหาจน
โหแล้วร้อยหกสิบคิวด้วยนะ
เดินหาจนเหนื่อยแล้วเนี่ยโอ้โห โอ้ห้องบอกตายน้อยไม่พอใจ แตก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  คุมแม่งตรงนี้แหละโอ้โหยึดบ้านยึดบ้าน
บ้านข้าใครอย่ายุ่งว้ายมันปาระเบิดมาถูกที่ด้วย
ตายดิมี่ตายดิมี่ตาย ตายแน่ดิมี่ดิมี่ตาย
โอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดอ้อ
ทางไหนวะซ้ายหรือขวาซ้าย เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นมุมเป็นมุม ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง มองไม่เห็นใช้ใจมองนี่ไงเห็นไหม มองไม่เห็นใช้ใจมองฮะโอ้โห
โห
โอ้โห
อยู่กันเต็มเลย
เกือบละ ผมยิงศพทำไมวะเนี่ย ชอลอเฮดชอลอ โอ้โห โอ้โห
สงสารฝั่งนู้นน่ะ
เอออย่าไปเล่นฝั่งนู้นมากเลยโอ้โหดันมาถึงบ้านเลย โอ้นี่เป็นครั้งแรกนะที่เล่นแล้วแบบโอ้โหมาคุมเกิดได้ขนาดนี้ โอ้โห โอ้กูตายทุกทีไหม โอ้ตายตาย ฟินาเล่เลยบอกเลย ฝั่งนู้นก็
ดูงอดิ
ไหน
งอยิงดิ
ยักษ์เงาะอ๋อ โอ้ โดนสอย ล่วงครับพี่น้องครับ
อุ้ยโอ้
แตกไหมลูกแตก แตกแล้ว อีกสี่ตัวเดี๋ยวป๋าไปปิดเกมให้ไม่ต้องห่วงแป๊บเดียวแป๊บเดียวอีกสามตัวรอป๋าแป๊บ
เหลือ
หนึ่งตัว
เหลือสองตัวแล้ว
สองตัว
ไอ้เขาขอดิอ้าว
เอ อโดนลัดงูแงตุ้มแวตุ้มแวไปหาห้องใหม่ เอออยากได้อยากได้อยากได้ อยากได้อยากได้อยากได้
เอ้ย
Bunny Hole ขอเชิญห้องนี้และอัญเชิญกดทันทีนะฮะ เออเล็บฉีกเซ็งจัง โอ้โหห้องนี้อารมณ์แบบคราวที่แล้ว
ฮะ
แตกหนึ่ง
วันเกิดเหรอ
ตายไป
อ้าว
โอ้ยแม่ ไม่รู้ว่าเกิดหรือไม่รู้ว่าเกิดหรือตืด
โอ้ยทำหน้ากากกูหลุด ไม่นะเพไม่นะเพ
ข้ามาแล้วแผงสอน เอ๊ะ
ฮะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เพลง
แผงสอน
เพลงไง เพลงไข่
แผงลังไข
โอ้บาซูก้ามาค่ะบาซูก้า
่
โอ้ยนี่ไง
เฮ้ยยิงไม่โดนอ่ะเออ โอ้ยโดนเจือกข้างบนแม่งเลย ไปหาแล้วกู
ว้าว
เดินตายเยอะเกินแล้วเว้ย มันจะยากอะไรวะฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้า
โอ้โอ้โอ้
แม่งแอบ
เดี๋ยวนะมีข้างบนตัวหนึ่ง โอ้ซ้ายข้างล่างมี แย่แล้วแย่แล้ว แตกไปหนึ่ง
อืมกูไม่โดนมึงหลอกแล้ว
ดี
ไม่ไม่มันโดดมาแล้ว
ตาย
แย่ คว้างระเบิดไปแล้วโง
โดนมาแล้ว
่ โดดแล้วไม่ยิงแล้ว โหเหลือสิบสี่สุดยอดมาก
ไม่ไม่มาเฮ้ยโดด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 
ก็ยิงอยู่อ้อนี่ไง
โอ้ยไม่ตายเว้ย
อ๋อกำลังบอกไประวังหลังนะตายก่อนอีก อ้าตายซะ แม่ง อุ้ยกระสุนหมด
บึ้ม ไม่ตายฮะโอ้โหโดนระเบิดเจ็บมากพวกนั้นข้างในบ้านไปขึ้นไปเอาดีกว่า
อุ้ยโดนระเบิดว่ะ โอ้ยจะจะจะอาชะ
โอ้ชิบหายเจอ ออกมาเจอพอดีเลย ทันไปทันไปทันไประเบิดควันใช้เลย
อืม
ระเบียง
เฮ้ย
แตกหนึ่ง แตกสอง
กลาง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 โดดอืม
เจ็บไม่ตายเดี๋ยว แตกสาม
อืม
โอ้ยระเบิด
จบ
อืม
เอ้ย
I believe I can fly
ลอ ยลอยกระทง
I believe I can fly
ลอยโอ้ยอย่ามันโอ้ยระเบิด ที่โบเขียว โอ้ยโอ้ย
แตกตาย เจ็บมากเจ็บตาย โอ้ยสายเจ็บสายเจ็บสายคิดเจ็บ
อืม
คิดมีสายเจ็บมาก
ตาย ตายแล้ว
ระเบิดปลาสิโว้ย
โอ้โห
เจออย่าง
เจอแม่งกระโดดยิง รู้ได้ไงวะ แหมเพ่ ไม่ค่อยอะไรนะเพ่
เอ้ ยยิงไม่โดนเลย
ตายแล้ว
ตายสิ
กระโดดยิงกูอีกไหมเนี่ย
นี่ใช่ไหมตัวที่หนึ่งใช่ไหมล่ะ
อืมใช่แล้ว
เออ คอนสแตนติน
โอ้ยโอกาส
แม่งดมกลิ่นเว้ยไอ้พวกเนี้ยมันไม่ได้ฟังเสียงโหดกว่า
โอ้ย
ตาย
มาสิ เล่นโปรแต่ใช้สไนคิดผิดแล้วไอ้น้อง
ตายไป โอ้ยตัวนี้ไม่ตายเฮ้ย เฮ้ยนี่กูโดนน้ำเขียวยิงไปหกตัวแล้วดิพี่
<laughs>
หกตัวของมันคนเดียวเลยน้ำเขียวเนี่ย เฮ้ยวังน้ำเขียวเฮ้ย
อืม
เอาเลยเข้ารถ
เอ้ามาระเบิดติด
แตกหนึ่ง
โอ้โห
อ๋อโดนแล้ววะเนี่ยสไน โอ้โหสไนยิงจากในบ้านเจ้า โอ้ยสไนอยู่บน มีน็อปมีดากุนอฟอยู่บน
อุ้ยหลบระบายไหม โอ้ย
โอ้ยน้ำเขียวอีกแล้ว โดนน้ำเขียว น้ำเขียวฟีเวอร์ เฮ้ย
ยิงกลางนี่อื้อหือ
จานแตก อ่ะเอาระเบิดฝาไอ้ตัวข้างบนมันหน่อย น้ำเขียวแตกพกกับพริกมาด้วยเออ
โอ้โห
ยิงน้ำเขียวได้ขึ้นเพย์แบ็กเลย <laughs> my god เหมือนถูกน้ำเขียวกดไม่เกิด อ่านะครับปาระเบิด ปาระเบิด
ปานาติปาตา
ปาพง
โอ้โห แล้วเขียว
เกิดเกิดอะไรขึ้นฮะน้ำเขียวน้ำเขียว
มันไม่กูกระโดดเข้าไปมันกระโดดออกมาฟันสวนอ่ะโอ้โห ผมนี่ร้องเลย
โอ้ผมนี่จะเข้านี่ยังต้องระแวงยิงปืนดักรอ <laughs> จะเข้าทีนี่ระแวงทีนี่ เฮ้ยมาแล้วพี่พี่เฮ้ยเฮียแบบแบบแบบ เออ ไอไอตัวคิดวีตัวนี้ชอบออกกับประตูหน้านะ
เหลือตัวเดียวเอง
เฮ้ยเดี๋ยวตัวเดียวเหรออันพี่ขอแล้วกัน
ขอได้ไหมพี่ขอพี่ขอ
อ่ะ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 
มึงแม่ง
เออ นะฮะคุณผู้ชมก็เป็นว่าคลิปนี้หอมปากหอมคอเจอกันคลิปหน้านะก็มาเล่นไปเรื่อยไม่มีอะไรมาก ไม่รู้ว่าอะไรอยากดูจังเลยเล่นดูทอฟฟี่เล่น พี บี ลุกตรงไหนเนี่ย นะเจอกันคลิปหน้า บาย
บาย
อันนี้ให้ก่อนไป